ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สาม มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด วิดีทัศน์นี้ขอเสนอ ตามรอยพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในจังหวัดเชียงราย โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริในจังหวัดเชียงรายนั้นมีมากมายหลายโครงการ รวมกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โครงการ โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริในจังหวัดเชียงราย มี ห้า โครงการ หนึ่ง โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข สอง โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ สาม โครงการพัฒนาด้านเกษตรกร สี่ โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ห้า โครงการพัฒนาด้านการศึกษา
โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข โครงการงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ผอสว บุคลากรทางด้านสาธารณสุขด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมี นพ.วัชรพงษ์ คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นำทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ให้ออกบริการช่วยเหลือประชาชนในการรักษาป้องกันโรค และส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยการออกให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลการคมนาคม โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลมะดะและตำบลใกล้เคียงมารับบริการเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ความช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลคมนาคม จังหวัดเชียงราย ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมัครพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ลำดับที่สอง สำหรับการออกหน่วยครั้งนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมกับพยาบาลแม่ลาว จัดให้มีบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาทางทันตกรรม บริการด้านการแพทย์แผนไทยแก่ประชาชน บริการตัดผมฟรี โดยมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่จิตอาสาและทีมแพทย์อาสาทั้งในนอกพื้นที่เข้าร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ไปทอดพระเนตรโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ บ้านอาข่าเก่า ในการนี้ นายศรีนวล อินต๊ะชัยวงศ์ กำนันตำบลป่าแดด ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของตำบลป่าแดด ตำบลแม่สวย และตำบลศรีถ้อย และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานทำการศึกษาความเหมาะสมของโครงการก่อน ซึ่งหากเหมาะสมก็ให้พิจารณาช่วยเหลือราษฎรดังกล่าวต่อไป
ต่อมาโครงการพัฒนาด้านเกษตร ตัวอย่างโครงการ โครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันเป็นโรงงานผลิตน้ำมันจากเมล็ดชาและพืชน้ำมันอื่นๆ เพื่อผลิตน้ำมันคุณภาพสูงสำหรับการบริโภค นำไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง รวมทั้งนำกากวัตถุดิบที่เหลือจากกระบวนการผลิตมาใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์สูงสุดจากทุกๆส่วนของพืช ต่อมามีพระราชดำริให้จัดสร้างโรงงานผลิตน้ำมันเมล็ดชาต้นแบบที่มีขั้นตอนที่เข้าใจง่าย สะอาด คำนึงถึงระบบสิ่งแวดล้อมแบบธรรมชาติ มีระบบควบคุมการใช้พลังงาน และมีรูปแบบทันสมัยและสวยงามและมีสีสัน สามารถมองเห็นกระบวนการต่างๆ ได้ผ่านผนังกระจก ส่วนด้านนอกทำเป็นสวนพักผ่อนสาธารณะ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามและได้ความรู้ วัตถุประสงค์โครงการ เป้าหมายเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งรับรองเมล็ดชาน้ำมันจากโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกน้ำมันและพืชน้ำมัน เพื่อผลิตน้ำมันจากเมล็ดชาและพืชน้ำมันอื่นๆ ให้คนไทยได้บริโภคน้ำมันที่มีคุณภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมและให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันและพืชน้ำมันชนิดต่างๆ ต่อมาโครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างโครงการ โครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทย ไพร่พฤกษ์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บริเวณพระตำหนักดอยตุง และบริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จเป็นองคมนตรีประธานเปิดงาน ในช่วงระหว่างทอดพระเนตรงานนิทรรศการและประกวดกล้วยไม้นั้น ได้มีพระราชดำรัสกับอธิบดีสถาบันเทคโนโลยีแม่โจ้ว่า ถึงกล้วยไม้ที่มีความสำคัญแต่นับวันก็ยิ่งสูญหายไป ขอให้มีการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทยไว้ ผู้เกี่ยวข้องได้ปรึกษาหารือเพื่อแนวเพื่อสนองแนวทางพระราชดำริดังกล่าว นอกจากนี้สถาบันได้รับพระราชดำริให้อนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ของไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อเสด็จพระราชปริญญาบัตรแก่บัณฑิตเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และทรงเปิดอุทยานกล้วยไม้ไทยที่สถาบันจัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา และจากพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีแก่คณะผู้บริหารสถาบันเมื่อวันที่ สี่ ตุลา พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ พระตำหนักดอยตุง ให้รวบรวมศึกษาขยายพันธุ์กล้วยไม้ไทย และนำคืนสู่ป่าที่ดอยตุงด้วย จากพระราชดำริของทั้งสามพระองค์ สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ จึงรวบรวมกองทัพบก กรมป่าไม้ องค์กรเอกชน จึงได้จัดทำโครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ เพื่อสนองต่อเบื้องยุคลบาทที่ได้ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์กล้วยไม้ไทยและนำคืนสู่ป่า จากความเป็นมาดังกล่าวที่ประชุมคณะกรรมการเห็นควรให้ชื่อโครงการอย่างเป็นทางการว่า โครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ น่าจะเป็นการเหมาะสมยิ่ง
โครงการพัฒนาด้านการศึกษา โครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดอยล้าน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสาม โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต ห้า ได้รับมอบหมายให้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ห้าร้อยหก ร่วมกับราษฎรสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง และเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม มีสิบตำรวจเอกแก้ว ยิ่งสุข และตำรวจตรีดอน พลศรี เป็นครูสอนในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ได้งบประมาณกองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนเขต ห้า สร้างอาคารหนึ่งหลัง และต่อมาเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนและนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่ สี่สิบเอ็ด บ้านดอยล้าน เป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นในเขตสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ที่ ที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดพะเยา กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม